ว่าฉีดยาอยู่ ฉีดยา
ดูคิวนะคะ คิวที่เท่าไหร่คะ คิวที่เท่าไหร่ <laughs> อีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุด ให้ผู้ที่มารอฉีดวัคซีนนะคะมารอเพราะว่าคนเยอะมากเลย เลยต้องกระจายจุด คุณพ่อคุณแม่ก็มานั่งตรงนี้นะคะเพื่อรอ แล้วก็ล่นไปข้างหน้า 2พ่อ
นะคะว่าเหนื่อยไหมนะคะ
เหนื่อยอยู่แล้วไม่ต้องถาม
ต้องถามค่ะคุณลุงถ้าเขาบอกว่าเหนื่อยบอกว่าสู้ๆนะคะ วันนี้นายบาลได้พักกินข้าว15 นาที
มานะคะยาวเลย มาเจอเพื่อนเนาะ <laughs> เชิญค่ะ ป้าไปนั่งก่อนป้าไปนั่ง เข้ามา คัดกรองซักประวัติก่อน เดี๋ยวคุณพ่อมาคุณพ่อก็มา ถึงคิวฉีดแล้วถลกเลย เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บไหมมาห่วงเพื่อนอีก
ไหมเหรอ จะบอกคนฉีดก็ต้องบอกว่าไม่เจ็บเจ็บนิดเดียวนะคะ
เห็นคุณตัวทัศน์ดูเป็นลมเมื่อทันฉีดทีเป็นลมเลย
ต้องถามคุณป้าว่าเจ็บไหม นิดหน่อย ก็เข็มแทงเนื้อนะ
ใช่ โอเคเลยค่ะคนต่อไป เมื่อกี้พยาบาลข้างนอกเขาบอกว่าให้ถามพยาบาลว่าอะไรนะป๊า
หิวหรือยัง
อ๋อหิวแล้วยัง
เหนื่อยไหม
ก็ถามว่าเหนื่อยไหม
มา เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหรอ
บอกว่าไม่ต้องถามมันเหนื่อยอยู่แล้วทั้งวัน
มันเกินคำว่าเหนื่อยแล้ว
กี่เข็มกี่เข็มเข็มเดียวเนี่ย
เข็มเดียวพอแล้วไม่ต้องแถมนะคะ เดี๋ยวพ่อได้2เข็มไป
จะเอาไหมคะเหมือนเรื่องที่เลยเรา
ต้อง
ไม่เอาเนาะ สองข้างเดี๋ยวเต็มเลยนะ
ถ้
ดูออกข่าว
าดีก็ดีต้องเอาเข็มก็ได้
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
8นะคะ
ฮะ
บ่าย 2:48
ที่ไหน
คนดูอาการค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปยื่นบันทึกข้อมูลนะคะ
ค่ะค่ะ แข็งแรงจะโชว์ว่าแข็งแรงอ่ะพ่อไป
ไม่รู้จักเลย
เอาฝนแนะนำตัวเร็วลูกใคร
จาก
ป๋าคืนป๋าแล้วนะหลักฐานข้างหลังนี้จะมีตัวนี้แล้วนะยืนยันว่าเราฉีดครบ2เข็มแล้วของแม่ด้วยคือแล้วนะนี่มีสติกเกอร์
เขาจะมี
ยินดีต้อนรับกลับบ้านเชิญค่ะ
เจออะไรมั่ง
ยินดีต้อนรับกลับบ้านเอาถอดแมสเลยเหรอมาล้างมือเร็วๆสองคนนี้เร็วๆเข้า
น้ำมันล้างมือ
ล้างมือล้างเท้าอาบน้ำสระผม